สรุปหนังสือจิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณเหนือคน อี พี สี่ ค่ะ เป็นเรื่องของการดึงดูดและเอาชนะใจลูกค้า การดึงดูดลูกค้าเอาชนะใจลูกค้าเพื่อให้เขามาเป็นลูกค้าที่มีความรักและภักดีในแบรนด์ของเรา เป็นสิ่งจำเป็นในการทำธุรกิจอย่างมากค่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะว่าเวลาเราไปซื้อสินค้าในแบรนด์ต่างๆเนี่ย เขามักจะให้เราเป็น member หรือเป็นสมาชิก เพราะเขาต้องการที่จะดึงให้เราเป็นลูกค้าของเขาตลอดไปนั่นเอง สิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง ขายตัวคุณค่ะ ไม่ใช่ขายของ เหตุผลที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าของลูกค้าน้อยที่สุดก็คือความจำเป็นค่ะ เดี๋ยวนี้คนไม่ได้ใช้จ่ายเงินเพราะความจำเป็นเท่ากับความต้องการ ความพอใจหรือว่าความรู้สึกที่ดี ถ้าทุกคนใช้จ่ายเงินเพราะความจำเป็น คงไม่มีใครใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช่ไหมคะ แต่ลองดูวิถีการใช้ชีวิตของคนสมัยนี้สิคะ แทบทุกคนมีแต่ของที่ไม่จำเป็นมากกว่าของที่จำเป็นจริงไหมคะ ลองมองไปรอบๆตัวของเราเองสิคะว่า ของที่เราซื้อมานั้นจำเป็นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราซื้อเพราะเราพอใจ เราอยากได้ และของที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นน่ะ แทบจะกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขให้ได้มากกว่าไปแล้วด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจ การเอาชนะใจลูกค้าให้อยู่หมัด กลยุทธ์ก็คือคุณต้องทำให้ลูกค้าชอบ ประทับใจและก็รู้สึกดีมากๆกับแบรนด์ของคุณค่ะ ร้านค้าของคุณและที่สำคัญก็คือตัวคุณนั่นเอง และถ้าคุณเป็นนักขาย เซลแมน หรือว่าพนักงานขายของ หรือขายของในร้านของตัวเอง ก็ต้องเน้นที่จะขายตัวเองมากกว่าขายของ ทำอย่างไรให้ลูกค้าชอบ ประ- ประทับใจในตัวคุณ และรู้สึกดีๆกับคุณ ถ้าเขาอยากซื้อสินค้าของคุณ หรืออะไรก็ตามที่คุณขาย นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเอาไปคิดค่ะ สอง ลูกค้าทุกคนสำคัญและเท่าเทียมกัน คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จในการขายหรือขายของได้เลย ถ้าคุณทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่สำคัญหรือรู้สึกว่าเขาสำคัญน้อยกว่าลูกค้าคนอื่น ดังนั้นไม่ว่าลูกค้าจะเป็นใคร เราต้องให้ความสำคัญกับเขาและให้เท่าเทียมกันทุกคน การแสดงออกให้เห็นถึงความสนใจให้เกียรติจะทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มทักทายพูดคุยหรือให้บริการ มันบอกได้ทั้งนั้นว่าเขาสำคัญหรือไม่สำคัญและมากหรือน้อย เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวคุณ รู้สึกดีกับสินค้า และรู้สึกดีกับตัวเอง แน่นอนค่ะ การต้อนรับลูกค้าอย่างมีมนุษยสัมพันธ์ จะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวคุณค่ะ การพูด การขายสินค้าอย่างตั้งใจ จะทำให้เขารู้สึกดีกับสินค้า และการทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นคนสำคัญ จะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง ไม่ว่าลูกค้าที่เดินเข้ามาหาคุณ หรือว่าลูกค้าที่คุณกำลังเดินเข้าไปหาใคร เขาจะเป็นคนสำคัญหรือไม่ในสายตาของคนอื่น แต่คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกสำคัญเมื่ออยู่ตรงหน้าคุณค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่คุณจะเอาชนะใจลูกค้าในทุกระดับได้ สาม เข้าใจกฎ ยี่สิบแปดสิบ ใหม่ค่ะ กฎ ยี่สิบแปดสิบ ก็คือร้านค้าส่วนใหญ่จะมีกลุ่มลูกค้าประจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราได้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพวกเขา และมีกลุ่มลูกค้าไม่ประจำอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราได้เงินจากพวกเขาเหมือนกัน คุณจะสนใจกลุ่มลูกค้าประจำหรือลูกค้าที่ซื้อของบ่อยๆมากกว่า เพราะคุณได้เงินจากพวกเขาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าใจผิดมากๆ ของพนักงานขายหรือว่าคนขาย เพราะจริงๆแล้วต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกคน ทุกกลุ่ม ทุกประเภท และทุกระดับเท่าเทียมกัน ไม่มีใครสำคัญน้อยกว่าใคร เพราะทุกคนคือลูกค้า คือคนที่นำเงินมาให้เราเหมือนกัน เราต้องให้ความสำคัญและทำให้เขาพึงพอใจ แน่นอนว่าลูกค้าประจำย่อมสำคัญที่สุด เพราะคุณต้องไม่เสียลูกค้ากลุ่มนี้ไป แต่ลูกค้าไม่ประจำก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะ ในวันข้างหน้า เขาอาจจะมาเป็นลูกค้าประจำ อย่ามองข้ามลูกค้าไม่ประจำค่ะ หรือคนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า เพราะบางครั้งวงจรมันก็เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าลูกค้าประจำหายไป ลูกค้าใหม่ก็จะเข้ามา ฉะนั้นหลักสำคัญในการต้อนรับและบริการลูกค้า คือให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกคนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ข้อสี่ ดูแลและสนใจ ไม่ใช่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัด หัวใจของการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า คือพนักงานขายจะต้องดูแลและสนใจลูกค้า ถ้าลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านก็ต้องเรียก ต้องเชิญชวน ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาในร้านต้องรีบเข้าไปต้อนรับ ทักทายพูดคุย ดูแลบริการและให้ความช่วยเหลือลูกค้าอย่างดีค่ะ ปกติแล้วถ้าเราเป็นลูกค้า เจอพนักงานขายแบบนี้เราก็จะรู้สึกประทับใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึกเป็นคนสำคัญ แต่ก็ต้องระวังนะคะว่าการดูแลและสนใจของพนักงานขายที่มากเกินไปจนทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัด ก็ไม่มีลูกค้าคนไหนรู้สึกประทับใจนะคะ ถ้าต้อนรับเขาอย่างดี แต่หลังจากนั้นก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัดตลอดเวลาด้วยการไม่ปล่อยให้เขาได้มีอิสระในการเลือกซื้อ เขาก็จะไม่ประทับใจค่ะ แล้วเขาก็จะเดินออกไปจากร้าน แต่ไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ เขาก็เก็บความรู้สึกอึดอัด เป็นความทรงจำของเขาไปแล้ว เขาก็จะไม่อยากกลับมาอีกเลยนะคะ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ เวลาที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน เพียงแค่ยิ้มและทักทายก็พอ แล้วไม่ต้องไปเดินติดตามประชิดให้เขารู้สึกอึดอัด ถ้าเขาอยากได้อะไรหรืออยากถามอะไรเรา เขาก็จะเรียกเอง เพียงแค่เราคอยสังเกตว่าเขาสนใจหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติม ก็รีบเข้าไปให้บริการ สิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือ การพูดคุยให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย อย่าไปโฟกัสที่สินค้ามาก ให้โฟกัสที่ตัวลูกค้า และอย่าไปโฟกัสที่เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ ทำตัวตามสบาย และให้ลูกค้ารู้สึกสบาย แล้วคุณก็จะมีโอกาสขายมากขึ้น ห้า คุณเถียงกับลูกค้าไหม ลูกค้าสำคัญที่สุด และไม่ใช่แต่ตัวลูกค้า แต่ความต้องการและความคิดเห็น และการตัดสินใจของลูกค้าก็สำคัญที่สุดเช่นกัน บางครั้งอาจจะเจอลูกค้าที่เข้ามาวิจารณ์สินค้า ร้านค้าหรือว่าพนักงานขาย หรือบริการอื่นๆ แล้วก็บ่นให้ฟังจนรำคาญและหงุดหงิด ถ้าเราเจอลูกค้าแบบนี้ก็ต้องใจเย็นค่ะ นิ่งและรับฟังเงียบๆ อย่าไปเถียงกับลูกค้า ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร วิจารณ์ วิจารณ์สินค้าอย่างไรนะคะ หรือว่าบ่นอะไร หน้าที่ก็คือฟังลูกค้าค่ะ ฟังเขาพูดให้จบ แล้วอธิบายตามความเป็นจริง ให้ข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ต้องพยายามปกป้องสินค้าหรือว่าปกป้องตัวเอง เพราะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกหงุดหงิด และไม่พอใจ เหมือนกับคุณกำลังดูถูกเขา เพราะการที่คุณไปเถียงกับลูกค้า แสดงว่าคุณกำลังดูถูกความคิดของเขาอยู่ อาจจะเป็นการดูถูกความรู้ รสนิยม หรืออะไรก็แล้วแต่ ความจริงก็คือคุณจะไม่มีวันเถียงลูกค้าชนะ ไม่มีแต่จะทำให้ลูกค้าไม่กลับมาซื้อของของคุณอีกเลย หลักการขายที่ดีที่สุดก็คือจำไว้ว่าบางครั้งลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าของคุณ เขาซื้อความประทับใจค่ะ การขายสินค้าที่ตีแตก ตีโจทย์แตก ไม่ต้องพยายามทำให้ลูกค้าชอบและยอมรับสินค้า แต่ต้องพยายามทำให้ลูกค้าชอบและยอมรับตัวเราค่ะ มันจะเป็นการเปิดโอกาสสู่ความสำเร็จในการขาย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่มันจะเป็นทุกๆครั้งที่ลูกค้าเข้ามาค่ะ ข้อ หก อย่ารำคาญลูกค้าที่เรื่องมากและต่อราคา หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอลูกค้าที่เรื่องมากและต่อราคา ถ้าลูกค้าที่ยืนอยู่นานๆ หมายถึงเขามีความต้องการลึกๆที่จะซื้อสินค้าอยู่แล้ว แต่อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างในการเลือกและการตัดสินใจ หรือต้องการรักษาผลประโยชน์ก็คือเงินของเขาให้มากที่สุด อย่ารำคาญลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ เพราะนี่แหละคือลูกค้ากลุ่มที่จะทำยอดขายได้ จงอย่ารำคาญหรือดูถูกลูกค้ากลุ่มนี้ ถ้าแสดงท่าทีรำคาญหรือดูถูกเขาแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะเสียลูกค้าที่จะซื้อมากขึ้นคนหนึ่งไปเลย และกลุ่มลูกค้าที่ดูเหมือนไม่มีเงินจริงๆ ก็ต้องเข้าใจเขา การที่เขาไม่รวย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นลูกค้าที่ดีของคุณไม่ได้ ค่ะ นี่คือจิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงดูด และเอาชนะใจลูกค้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สำหรับจิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้คุณเหนือคนยังมีอีกหนึ่ง อี พี ค่ะ เรื่องของการ เอ่อ ใช้โทรศัพท์ให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอวาอินสปาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ